อ่า ถ่ายแล้วนะ อ่าสวัสดีครับอยู่กับสุริยาพามทุกนะตอนนี้วิ่งอยู่ที่ความเร็วประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงในว่ารอบประมาณ หนึ่งพัน รอบเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาดูอ่าสัญญาณไฟ มาดูสัญญาณไฟจากเสียเปิ้ลคาซิ่ง เอส เอส กันเนาะ ว่า step ของรถล่องนะครับ อ่าเห็นมีน้องๆเขาคอมเมนต์มาให้ทำนะว่าไอ้ไฟเลี้ยวแบบนี้แบบนี้สัญญาณไฟแต่ละสัญญาณไฟเนี่ยมันคืออะไรบ้างเดี๋ยวเราจะ อ่าส่วนตัวผมนะผมวิ่งแต่ในกรุงเทพผมก็จะไม่ค่อยรู้รู้รู้แค่พอเข้าใจนิดหน่อยรู้ไม่เยอะแล้วเห็นเสียเปิ้ลขาซิ่งเขาบอกว่าแต่ละสายมันจะไม่เหมือนกันอันนี้เราเอาสายตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอ่าเพชรบุรีกำลังจะเข้าเพชรบุรีวิ่งวันนี้เราจะไปประจวบคีรีขันธ์กันนะครับก็เอา ทางสายนี้แล้วกันว่า อ่าประมาณนี้ก็คือข้างหน้ามันมีรถจอดซ้ายหรือไม่ก็มีสิ่งกีดขวางด้านซ้ายเนาะแล้วก็อ่าเสียเปิ้ลก็พยายามเปิดแล้วก็ขึ้นขึ้นเลนขวาออกนะครับเราวิ่งตามก็ก็ออกตาม แล้วก็ step ต่อไปก็ อะไรต่อดีเสียเปิ้ล step ต่อไป
เอ่อข้างหน้ามีเป็นอ่าอุบัติเหตุ
อ่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุอ่าสมมุติว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุนะครับ ก็จะประมาณไหน อ่าก็จะเปิดซ้ายทีขวาทีแล้วก็เปิดหมากนะครับ เปิดซ้ายทีขวาทีแล้วก็เปิดพร้อมกันนะฮะก็คือเปิดไฟหมาก อ่า โอเค
ก็ เอ่อถ้าว่าเอ่อเราจะส่งสัญญาณให้เพื่อนฝั่งตรงข้ามรู้อย่างไรว่าข้างหน้าที่เราผ่านมามีอุบัติเหตุ
อ่าเรา
ทำยังไง
อ่าต่อไปนะครับเราจะส่งสัญญาณให้ฝั่งตรงข้ามนะครับว่าสมมติว่าผมกับเสียเปิ้ลวิ่งตามกันมาเนี่ยแล้วผ่านจุดอุบัติเหตุมาเมื่อกี้เนี่ยแล้วเราจะให้สัญญาณกับฝ่ายตรงข้ามนะอ่าโอเคเปิ้ลจัด
เราเอ่อรับ สต็อปไฟหนึ่งสามครั้ง
อ่าต๊อปไฟหน้าใช่ไหมครับ
ไปครับไฟหน้าหนึ่งสามครั้งแล้วก็เราเปิดไฟผ่ามา
อ่า โอเคเปิดสต็อปไฟหน้าประมาณสักสองสามครั้งใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าแล้ว
ให้เขาได้รู้ว่าที่เราผ่านมามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นให้เขาได้รู้
อ่าเราตบไฟหน้านะครับสามครั้งให้ฝั่งที่สวนมาให้รู้ว่าข้างหน้าอ่าฝั่งทางเราไปเนี่ยเพิ่งผ่านอุบัติเหตุมาตบไฟหน้าสามครั้งแล้วก็เปิดไฟหมากอ่า แล้วอ่าสมมติว่าเสียเปิ้ลจะ เลี้ยวเข้าซอยล่ะอ่าสมมติเนี่ยผมผมจะออกมาเลนซ้ายนะ
ถ้าเข้าเข้าซอย
อ่า
ถ้าถ้าว่าเราเลี้ยวเข้าซอย
อ่า
อ่า ถ้าเราเลี้ยวเลี้ยวเข้าซอยปุ๊บ
มีติด
อันดับแรกเราอะจะต้องให้สัญญาณคือหนึ่ง เราทำอ่าเดี๋ยวนะครับตอนนี้รถ
ตอนนี้รถเยอะ
รถเอาจะเปิดไฟ
อ่าค่าตบซ้ายทีแล้วเปิดขวาตลอดก็คือเปิ้ลกำลังจะเปลี่ยนเลนนะครับคันหน้ากำลังจะเปลี่ยนเลนนะครับ อ่าสมมุติว่าจะเข้าซอยเนี่ยก็คือเปิ้ลติดสัญญาณไฟเพิ่มใช่ไหมสมมุติว่าจะเลี้ยวเข้าซอยสมมติว่ามีคันวิ่งตามหลังมา แล้วอ่า
อ่า ก็ตอนนี้นะก็เปิด
ก็จะเปิดไฟแล้วก็ มีติดไฟ อ่าที่เพื่อนๆเห็นก็คือไฟสปอตไลท์หรือไฟถอยนั่นเองนะครับติดเพิ่มอ่าประมาณนี้คือว่าจะเลี้ยวเข้าซอยนะครับจะเข้าใจตรงกันคือตอนนี้เขาจะเลี้ยวแล้วพอเขาจะเปิดไฟเพื่อจะเลี้ยว อ่าแล้ว
อ่า
ต่อต่อไป
แล้ว เอ่อข้างเอ่อเราบอกว่าข้างหน้าเป็น ไฟแดง
ข้างหน้าเป็นอะไรนะ
ข้างหน้าเป็นไฟแดง
อ่าข้างหน้าเป็นไฟแดงนะครับสมมุติว่ามีไฟแดง
อ่า เราเราบอกให้รถคันหลังรู้ว่าข้างหน้าเป็นไฟแดงนะเราจะทำยังไง
อ่าเราจะทำยังไงนะฮะถ้าข้างหน้าเป็นไฟแดงอ่าเชิญ step ต่อไปนะครับเดี๋ยวเซเปิลจะ ทำให้ดูว่าถ้าข้างหน้าเป็นไฟแดงอ่าเราจะ
อันดับแรกเราเปิดไฟ อ่าขวาหนึ่งครั้งแล้วก็ซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็เปิดไฟผ่ามาก็ได้ไม่เปิดก็ได้
อ่าก็คือ step นี้ก็คือข้างหน้าเป็นไฟแดงอ่าประมาณประมาณแบบว่าส่งสัญญาณให้รถข้างหลังคือเตรียมหยุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าเตรียมหยุดก็คือเปิดขวาหนึ่งครั้งซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็เปิดไฟหมากหรือไม่ก็เปิดขวาหนึ่งครั้งซ้ายหนึ่งครั้งประมาณนี้ก็ชะลอเลยเบรกเลยใช่ไหมครับก็มีอ่าเหยียบเบรก
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
อ่านะครับเปิดขวาทีซ้ายทีแล้วก็เหยียบเบรกแล้วก็เปิดไฟหมากก็คือข้างหน้ามีจะมีอ่าน่าจะมีอุบัติเหตุหรือสิ่งกีดขวาง เตรียมชะลอประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่ใช่
อ่า อ่าแล้วทีนี้มาอยู่ในโหมดของเลนสวนทาง
ซึ่งสวนทางอ่าอันดับแรกเอ่อเราเราวิ่งสวนทางกัน เรามีรถตามตามหลังมาแต่เหมือนกับว่าข้างหลังปั๊มไฟ อ่าปั๊มไฟ
อ่าข้างหลังต๊อปไฟอ่า
ปั๊มไฟ
ประมาณผมนะเดี๋ยวผมจะต๊อปไฟอ่าประมาณนี้อ่า
เราก็ข้าง ข้างข้างหน้าเลยเราก็เปิดไฟซ้ายแล้วก็เรา เบี่ยงซ้ายนิดนึง
อ๋ออย่างนี้
ให้เพื่อนแซงขึ้นไปนี่คือว่าข้างหน้าเพื่อนจะแซงไหมแต่ว่าคือที่เราเปิดทางให้เขาดูเนี่ยหมายความว่าให้เขา เอ่อได้ดูว่า เขาจะออกไปไหมหรือว่าไม่ออกก็แล้วแต่ดุลยพินิจของของเขา
อ่า ถ้า step นี้ก็คืออย่างเมื่อกี้นี้ก็คือให้แซง อ่า เดี๋ยว อ่าแล้วอย่างนี้คืออะไรครับ
ที่เราทักทายกันตามภาษาอ่ารถบรรทุก
อ่า
นะครับว่าเออมีพูดง่ายๆคือว่ามิตรภาพแบบนี้ครับ
อ่าสามช่านะครับถ้าเขาเรียกกันง่ายๆคือสามช่าแล้วผมแซงมาได้แล้วยังไงต่อครับเนี่ย
เพราะว่าเขาเขาแบบเนี้ยว่าเขาเขา แล้วเราก็เข้าไปให้เขามัน อ่า
อ๋อ
สองที่หนึ่งสองครั้งหรือสามครั้งก็ได้ครับ
อ่าถ้าจริงๆแล้วถ้าแซงขึ้นมาได้ก็ส่วนมากก็จะเปิดไฟเลี้ยวขอขอเข้าเนาะเปิดไฟเลี้ยวขอเข้าแล้วก็เปิ้ลก็จะคันหลังก็จะตบไฟใส่หนึ่งถึงสองครั้งหรือไม่ก็เปิดไฟผ่าหมาก
อ่านี่นะครับเดี๋ยวผมมีอย่างนะครับแต่ว่าสมมติว่าผม อ่าเนี่ยตรงนี้ ตอนนี้ เดี๋ยวนะครับผมออกออกออกแรงละ นะ ไป ไป จังหวะเขาให้ให้ทางแบบนี้ผมก็ตั้งโตแค่นี้พอครับไม่ต้องอะไรมาก
อ่า อ่า อันนี้คือแซง แล้วเปิดอ่าเลขขอเข้านี่ไฟเลี้ยวขอเข้านะครับ
อ่า ได้ครับ
อ่าสมมติผมก็เปิดปุ๊บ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 
จังหวะจังหวะเราขอเข้าปุ๊บเนี่ยถ้าว่าเราตั้งใจหนึ่งครั้งเราก็ เปิดไฟอีกครั้งหนึ่งให้เขาว่าเออ
อ่า มันก็จะเป็นลักษณะว่าขอบคุณหรือขอบใจหรืออ่าโอเคเข้าได้แล้วประมาณนี้ครับไฟหมากเข้าใจกันประมาณนี้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ประมาณนี้
อ่าแล้วเหลือเหลืออะไรอีก
นี่นะครับอ่า จริงๆหลักๆมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับมันก็มีอะไรไม่มากเพราะว่าเออเหมือนเมื่อกี้ผมยังข้ามไปอีกช็อตหนึ่ง
อ่าช็อต
อ่า ไอ้เรื่องนี้มันสำคัญสำหรับรถบรรทุกนะ
อ่า
ว่าเขารู้ยังไงข้างหน้ามีมีด่าน
อ่าข้างหน้ามีด่านนะครับ
อ่าหรือมีมี ตำรวจอะไรประมาณนี้
อ่าสมมติข้างหน้ามีด่านอ่ายังไงต่อ
อ่าครับผม แต่งั้นอ่า อ่าถ้าเป็นทางรถรถสายรถสายใต้
อ่าถ้าเส้นสายใต้ข้างหน้ามีด่าน
อ่าเขาเขาเขาจะ เขาเขาไป หาฝ่ายตรงข้าม แล้วก็เปิดไฟซ้าย เปิดเปิดไฟซ้ายให้สัญญาณเขาว่าข้างหน้ามีถนนโล่งนะ ถนนโล่งไม่ ด่านไม่มีสิ่งกีดขวางอะไรทั้งสิ้น อ่าเราเปิดไฟไฟซ้าย แต่ถ้าว่า ฝ่ายตรงข้ามเขาเปิดไฟขวามา
อ่าเปิดไฟขวา
อันดับแรกเลย เราออกเราเซไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไรแต่ หลักๆก็คือ การ หรือง่ายๆว่าตำรวจแต่ถ้าพูดไม่ได้จริงๆแต่พอบนถนนเอาง่ายๆแต่พูดมากเดี๋ยวก็ ไม่ดีหรอก
สเต็ปสเต็ปด่านเหรอ
อ่าเป็นระบบการคือพูดง่ายๆว่า ถ้าเราจะผ่านเขาเนี่ยถ้าเราใส่ป้ายเนี่ยเราใช้ไฟผ่านปุ๊บเราเปิดไฟไฟซ้ายให้เขารู้ว่าเออข้างหน้าโล่งแต่เดี๋ยวเขาก็จะบอกเราเองว่า เอ่อที่เขาผ่านมาน่ะเขาโล่งหรือว่ามีอะไรบ้าง อ่าแต่ถ้าเป็นสเต็ปหลักๆเลยเนี่ยถ้าเขามีการหรือมี เอ่อ อุบั เหตุเนี่ยเขาก็จะบอกกันโดยอัตโนมัติ
อืม
อ่านี่คือรถแผ่นป้าย
เดี๋ยวส step step อีกทีหนึ่งดิสมมติผมสวนมาเปิ้ลสวนไปเปิ้ลจะถามผมว่าฝั่งที่ผ่านมามีด่านไหมเปิ้ลต้องทำไงนะตบไฟหนึ่งครั้ง
แล้วก็เปิดไฟซ้ายก่อนให้สัญญาณของเราที่เราผ่านมาคือไม่มีอะไร
อ๋อเปิดเปิดไฟซ้ายก่อน อ่า
แล้วเขาก็จะตอบมาเอง
อ่าแล้วเวลาวิ่งบนมอเตอร์เวย์ฝั่งตรงข้ามตบไฟใส่ป๊อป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 หลายๆคันนั่นคืออะไร
นั่นคือทางหลวง
<laughs> ข้างหน้ามีทางหลวงใช่ไหม
ใช่
อ่า
คือ
อ่าขอขอดูหน่อยซ้ายทีขวาทีแล้วเหยียบเบรกอีกทีนึงสุดท้ายแล้วสรุป อ่าเหยียบเบรกอย่างนี้คือเตรียมชะลอเลยเราอยู่ข้างหลังเราไม่เห็นอะไรเราเตรียมชะลอตามเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่เราชะลอตามเลยว่าแต่คือข้างหน้าเนี่ยมันมองเห็นแล้วว่าข้างหน้ามีอะไรแต่เพราะว่า
อ่า อ่า
อ่า ถ้าว่าเรา เราเบรกแล้วให้เพื่อนเห็นปุ๊บเนี่ยเราก็เบี่ยงซ้ายนิดนึง
อ๋อมีการเบี่ยงซ้ายประมาณนี้เออมันจะได้เข้าใจง่ายขึ้นจะได้ขึ้นผมก็จะได้ขึ้นเลย
อ่าให้เพื่อนเห็นว่าถ้าสมมติว่า
อ่า
อ่า การเบรกเนี่ยไม่ใช่ว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุคือจังหวะเราออกเลยเราออกบางทีเราออกไม่ได้นะ
อ่า
บางทีถ้าเราออกไม่ได้ปุ๊บเนี่ย เราต้องพยายามปิดไฟซ้ายเลยแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยขึ้น
นี่ประ
ขึ้นเลย
ประมาณนี้ใช่ไหมก็คืออันนี้อย่างนี้คือเคสให้แซงเนาะในเคสส่วนมากเขาจะใช้ในเส้นทางที่มันสวนทาง
อ่า ใช่ คือจะเป็นสวนทางหรือเราห่วงเพื่อนเพื่อนทางข้างหลังว่าถ้าข้างหลังคือจังหวะเราออกไปแล้วในจังหวะที่ข้างหลังเราไม่รู้ว่าข้างหน้าคืออะไรบางคนขับรถมันไม่ ไม่ไม่ไม่แบบ แบบนั้น
อ่า
แต่ที่เราเบี่ยงออกเนี่ยถ้าเพื่อนได้เพื่อนเพื่อนออกไปเลย
อ่าก็คือให้อ่าเราหลบให้เขาแซงก็คือเขาจะได้เห็นด้วยเวลาเราหลบเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็จริงแต่เราหลบนิดนึงมันอ่าคนคนขับข้างหลังเราจะได้เห็นด้วยว่าข้างหน้าโล่ง
ใช่ถ้าเขาออกไปเลยแต่แล้วเราก็ถ้าเราเบรกได้เราก็เบรกเพราะว่าอย่างน้อย เราคันหน้าเนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องเอาจากคันหลัง
อ่างั้นขออีกเคสสุดท้ายเลยสมมุติว่ารถเก๋งหรือรถเล็กอะไรก็ช่างอ่ะเขาวิ่งตามเปิ้ลอย่างเงี้ย แล้วจะขอขึ้นแซงเนี่ย ต้องทำไง ไอ้คันหลังมันต้องทำไง
เออ
ตบไฟเนาะตึ๊บปึ๊บ
ผมผมต้องต้องดูต้องดูเช็คว่า ข้างหน้าเนี่ยมันปลอดภัยไหมที่ว่าเราจะให้คันหลังแซง
อ่าตอนแรกอ่าคันหลังก็จะตบไฟปึ๊บปึ๊บอ่าทีนี้เปิ้ลเปิ้ลก็จะเฉยเฉย
อ่า คือเพราะว่า
ถ้ายังไม่ให้ถ้ายังไม่ให้แซงถ้ายังไม่ให้แซง
ถ้า อ่าถ้าถ้าว่ายังไม่ได้แซงผมก็จะเปิดไฟทางขวา
อ่า อ่าถ้าเปิดไฟขวาก็คือยังไม่ให้แซงนะครับอันนี้คือผมขอ
อ่า ใช่แล้วผมก็จะปิดยาวเลยจะปิดยาวจะไม่ให้เขาเขาแซงเนี่ยเพราะว่า
อ่า อ่า
ข้างข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นโค้งหรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นข้างหลัง
อ่าแบบนี้เลยแบบโค้งแบบนี้เลยก็คือไม่ให้แซงเปิดเปิดกี่รอบอะปกติเปิ้ลจะเปิดกี่ครั้งอะสมมติว่าจะเปิดแบบเมื่อกี้
อ่า อ่า ฮะ
เปิดประมาณกี่ครั้งอะเปิดปิดเปิดปิดเหรอ
เออมันก็ให้เป็น เป็นสองครั้ง
อืมเปิดปิดเปิดแป๊บแป๊บแล้วก็ปิดเปิดแป๊บแป๊บก็ปิดประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ไฟว่างแต่ดูแต่
อ่ะ อ่ะพอพอขึ้นมาเสร็จทางโค้งเสร็จแล้วเอาโล่งให้แซงได้เปิ้ลจะเปิดไง
ถ้าถ้าถ้าเล่นแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เปิดไฟซ้ายให้ เปิดไฟซ้ายให้ให้แซงแล้วก็เราก็เปิดซ้าย
อ่าโอเคนะครับเนี่ยสเต็ปก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ดูดูแล้วก็เนี่ยนะฮะก็ทั้งหมดนะครับมันจะไม่เป๊ะแล้วมันก็จะมีไม่มีอยู่ในกฎกติกาของกรมการขนส่ง และก็ไม่มีอยู่ในกฎของจราจรนะครับแต่มันเป็นระบบไฟของการเข้าใจด้วยกันระหว่างรถบรรทุกกับรถบรรทุกนะครับ ก็จะประมาณนี้ถ้าใครสงสัยตัวไหนก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวจะไปตอบทุกคอมเมนต์เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ โอเคครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอาประชุมสายยอดให้หน่อย <laughs> ถึงไหนแล้ว
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธ